อันยอง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ This is Tukta Channel เย้ ทุกคนเห็นแบบพ็อปแล้วก็ต้องรู้แล้วใช่ไหมว่า วันนี้เราจะมาทำ reaction เพลงของใคร จริงๆก็รู้ตั้งแต่ชื่อคลิปแล้วแหละ ก็ใช่ค่ะวันนี้นะคะ ตุ๊กตาจะมาทำ reaction เพลงของน้องคยอมแล้วก็ของพี่แจ็คนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะวันที่ 31 ทั้งสองคนก็ได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาให้เราได้ฟังกันเนาะ ซึ่งของพี่แจ็คก็ปล่อยมาตอน 11 โมงของประเทศไทยนะคะ ของน้องคยอมปล่อยตอน 4 โมงของประเทศไทยนะคะ 4 โมงเย็น ก็วันนี้ตุ๊กตาก็เลยจะมาทำ reaction ทั้ง 2 เพลงในคลิปเดียวกันเลยนะทุกคน ยังไงก็ มาหวีดไปด้วยกัน ซึ่ง การ comeback ของน้องคยอมในครั้งนี้นะคะ จะเป็นแบบ comeback เป็นดิจิตอลเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนปล่อยเพลงออกมาให้เราฟังเฉยๆ ไม่มีอัลบั้มมาขายเนาะทุกคน ของพี่แจ็คก็ ของตุ๊กตาคือตามไม่ค่อยแบบตามงานของใครทันเลยแต่ของพี่แจ็คก็น่าจะเหมือนกันเป็นปล่อยออกมาเป็น ซิงเกิลเหมือนกันนะคะทุกคน ซึ่งของน้องคยอมเพลง title ในการ comeback ครั้งนี้ชื่อเพลงว่า Take You Down นะคะ ซึ่ง feat กับ Coogie นะคะทุกคน ของพี่แจ็คชื่อเพลงว่า Blow นะคะ Blow Blow ใช่ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะเริ่มดูกันที่เพลงของน้องคยอมก่อนนะคะทุกคน Take You Down นะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ teaser แบบ โอเค ไปกันเลยฮะ Let's go โอเค หนึ่ง สอง สาม อันนี้ก็คือใน teaser ที่เราได้ดูกันไปแล้วนะคะทุกคน น้องคยอมก็คือ เมาเหมือนเดิม
달라진 너의 모습이 날 바뀌게만 해. 있었던 너와 나의 날들이 잊어버린 그 시간이 날 미치게만 해.
เออ
있었어 넌 날 아무것도 할 수 없어
หืม
I love you 매일 하던 말 제발 지켜하지마. 저기라도 부탁할게. I just say I don't want to
ทุกคนหล่อมาก หล่อมาก เพลงแบบเป็น feel แบบ เมาเมาลอยลอย หล่อมากอ่ะ แล้วแบบ หล่อขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะคยอม จะถ่ายใกล้ขนาดนี้ เออเพลงมันแบบ โอ้
Take you down, down, down. Gotta look, but you don't have me. Leave me alone. Please leave me alone.
เออ มาแล้ว
널 위해 만들었던 느끼한 노래는 다 지웠어. 가리고 있던 두꺼운 네 메이크업 밑에 있던 진짜 네 민낯을 결국 봐버렸어. 참 다행이지 내게 모든 걸 다 줄 뻔했던 그때 네가 너무 한심해 보이네.
โอ้ยชอบอ่ะทุกคน
참 다행이지 네가 내게 했던 말 다 믿지 않는 내가 너무 대견해 보이네. 다신 연락 마라 하지 않아 call back. 난 자유를 찾아서 느끼지 않아 공 백.
โอ้ ดีอ่ะ
내가 공같이 보여도 눈치는 so fast. 남자라는 척할 거면 가서 더 공부해. Get out my face. I want to go.
โอ้โห ทุกคน ลุคนี้แบบ หล่อแบบตะโกนอะหล่อแบบตะโกนอะทุกคน แว่นคาดหัวคือแบบ เพลงแบบ ฟุ้งฟุ้ง คือแบบ อ๋อ รถอัปเกรดนะคุณพี่รถอัปเกรดนะ Take you down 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 โห เท่มาก ทุกคนทุกคน เฮ้ยขยอมแบบเท่ขนาดนี้ได้ยังไงอ่ะ คือเพลงก่อน ก็แบบเป็นไอ้หนุ่มขี้เมาขับรถคลาสสิกเนาะเพลงนี้นางก็แบบ อัปเกรดรถเป็นแบบ ซุปเปอร์คาร์แต่ก็ยังเมาอยู่ก็แบบกรุบกริบ แต่ก็คือหล่อมากน้องขยอมหล่อมากทุกคนหล่อมากแบบ มันมีคำไหนมากกว่าคำว่าหล่อไหมอ่ะแบบ เอาดีๆก็แบบ ฟังเพลงไม่ค่อยได้จับใจความหรอกหน้าน้องขยอมก็คือดึงความสนใจไปหมดแล้วมุมกล้องก็แบบ มุมกล้องก็คือ รู้มุมแบบรู้มุมค่ามากรู้มุมค่าคนดูมากจริง มุมข้างมุมโอ้หล่อมาก แล้ว ตุ๊กตาคิดว่าเพลงเนี้ยถ้าเกิดไม่มีแรปอะไม่มีของคุณคุกกี้อะไม่มีแรป part นั้นก็คือเพลงมันก็จะแบบ นิ่งๆไปอะ แต่พอมีเหมือนมีแรปมาเสริมก็คือเพลงดีมากทุกคน น้องขยอมเก่งอะ โอเค เดี๋ยว ไปดูเพลงของพี่แจ็คต่อเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เอ้ย เสียเวลา เอ้ย ถูกแล้ว เอ้ย เล่นอะไรไม่รู้ พี่แจ็คเล่นไป อ๋อ อันนี้คือเพลงที่พี่แจ็คปล่อยกับ 88 ใช่ปะ พี่แจ็คทรงงานหนักเหมือนกันนะ แบบสุดยอดอะผู้ชายคนนี้แบบจริงๆ โอเค งั้นเรามาต่อกันที่เพลงของพี่แจ็คนะคะ เพลง Blow นะคะทุกคน Let's go เปิดมาเป็นเหมือนแบบ อุ้ยน่ากลัวเหมือนกันนะ ทำเป็นเล่นไป ซอมบี้เหรอ โอ้ my god ควันแบบลอยเข้าปาก ทุกคนมาทำอะไรกันเยอะแยะ ไม่กลัวโควิดเบอร์ นี่ไงพี่แจ็คหล่อมาก เอา เหมือนซอมบี้อยู่เด้อว่าไป โหพี่แจ็คหล่อมากอะ
You taste like cigarettes. I hit it every chance I get. Girl, you got me dripping sweat.
อ๋อ
You pull me back every time I quit. Yeah, you taste like cigarettes.
ว้า
Your body feels like disrespect.
ว้า
That your body like an instrument.
โอ้ยทุกค น
But I'm addicted to it.
แรงว่า
Yeah, I'm addicted to it. Yeah, yeah.
โอ้
I felt it coming and I couldn't escape. I made a
โอ้พี่แจ็คทำเพลงดีอีกแล้วอ่ะ
again. My dirty secret that keeps me awake. Don't stop now, you got me ready to blow.
Bro เหมือนเพลงแบบเต้นแบบถือดึมถือดึมใช่ปะ พี่แจ๊คเก่งอะทุกคนคือเพลงที่ปล่อยออกมาแต่ละรอบอะ แบบแนวไม่ซ้ำกันเลยอะอันนี้คือแปลกใหม่อีกแล้วอะ โอ้ย ตื่นเต้นอะ แบบได้เห็นสิ่งใหม่ๆจากผู้ชายเราแบบ ตลอดเลยอะ เอ๊ะ หล่อมากอะ โอ้ โหขนลุก โอ้ Magic Man ทีมวัง ทุกคน เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรหัวใจวันนี้แบบทำงานหนักมาก เจอแบบน้องขยอมขนาดนั้นเจอพี่แจ็คขนาดนี้ แล้วไงอะ ใครไหวก็ไปก่อนเลยค่ะทางนี้ไม่ไหวคุณพี่ โอ้ยแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ทุกคน ดีมากวันนี้คือรู้สึกแบบแฮปปี้มากที่ได้เห็นผลงานของทั้งสองคนซึ่ง พัฒนาขึ้นอีกแล้วเก่งกันมากๆแบบ ไม่เคยผิดหวังเลยแต่ละรอบที่แต่ละคนทั้ง7คนปล่อยเพลงออกมา ตอนก่อนหน้านี้ก็คือพี่มาร์คปล่อยเพลง Lonely ออกมาใช่ปะเพลงนั้นก็ดีมากทุกคน แล้ว จริงๆเพลงที่แต่ละคนปล่อยออกมามันแบบเป็นแนวของคนคนนั้นซึ่งตุ๊กตาแบบชอบมากที่ได้เห็นทั้ง7คนแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาให้คนอื่นได้เห็นแบบเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสุดยอด รอบนี้ก็เหมือนกันเพลงน้องขยอมก็ดีมากน้องขยอมหล่อมากเพลงพี่แจ็คก็ดีมากหล่อมากเช่นกันไม่รู้จะพูดอะไรในหัวตอนนี้มีแต่คำว่าหล่อ โอเคก็ ขอจบคลิป react ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะ ไปฟังกันอีกเยอะๆเลยหลายๆรอบ ไปชื่นชมความหล่อของทั้งสองคนนะคะ ยังไงก็ฝาก Take You Down แล้วก็ Blow ของทั้งสองคนนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคน โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ถ้าเกิดคลิปนี้ตุ๊กตาทำตรงไหนพูดตรงไหนผิดพลาดไปหรือว่าพูดอะไรตรงไหนไม่ถูกใจใครไปตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันเนาะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของตุ๊กตาด้วยนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างคลิปนี้ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ อันยอง บ๊ายบาย